อ้าวเราก็ลาดตระเวนกันต่อครับพี่น้อง เอ้าเพชรทำไรอ่ะ
เข้าเวรเข้าเวรครับ
ฮะ
ปฏิบัติหน้าที่เวรยามครับ
โอ้ยไปบัตรหน้าที่เวรยามไหนรายงานเวรยามนี่ เร็วเร็วเร็วรายงานเวรยามหน่อยเร็ว เร็ว เสียงดังฟังชัดเร็ว กับผมเร็ว
กระผมอาสาสมัครทหารพรานเพชรสนุกรำปฏิบัติหน้าที่เวรยามผลัดหนึ่งตั้งแต่15
อะไร
17:30
ถึง
19:30เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
เฮ้ยเฮ้ยต้องส่งไปฝึกใหม่แล้วถ้ารายงานเวรยามแบบนี้ กลับผมอสตปหมาแมวไปบัตรหน้าที่เวรป้อมไหนตั้งแต่เวลาตีเท่าไรถึงตีเท่าไรในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ นี่ กระจายบ่ หายไปแล้วพี่น้อง
ตั้งแต่ 15:30 น.ถึง
17:00 น.
00 น.
ไปน้องลาดตระเวนกันต่อ
น.
ครับพี่น้องก็ไปลาดตระเวนกันต่อครับผม เดินกันทุกวันครับพี่น้องเดินกันทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดราชการนะครับทหารพรานนะ ไปบัตรหน้าที่เต็มร้อย นะครับ ในระหว่างไปบัตรหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับอาจารย์เพชรว่าเมื่อกี้ <laughs> รายงานเวรยามไม่ถูก โอ้ต้อง แบบนี้ต้องกลับไป พุ่งหลังแล้ว <laughs> นะนี่ก็ ออกมาด้วยกันก็ไอ้สิงห์เสียเส้น นะครับด้านหน้าก็จะเป็น วันคนเดิมนะครับ ตรงส่วนตรงกลางก็จะเป็นผมนะครับผมเดินกลางเลยวันนี้ปกตินี่จะเดินนำเขานะครับ วันนี้ก็เดินกลางๆไว้ก่อน ตอนเย็นนะครับนี่ ข้างรางรถไฟพี่น้องฟังดูเสียง อะไรพี่น้อง เสียงหอยหรือว่าเสียงไอ้เขียดกวัก ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันไม่เคยเห็นตัวมันนะครับได้ยินแต่เสียงมันร้อง อยู่ในป่าแถวที่แบบนี้ครับที่มันชื้นๆนะร้องอีกแล้วครับ นี่พี่น้องดูตรงนี้นี่ โอ้ ที่น่าใส่เบ็ดเหลือเกิน ที่น่าใส่เบ็ดมากนะครับ แต่ <laughs> ติดอยู่นิดเดียวนะครับ ไม่มีเวลานะ ไม่ค่อยมีเวลาใส่เบ็ด ส่วนมากก็ทำงานกันมากกว่านะครับ นี่ก็ตอนนี้ไม่ได้ว่าออกป่านะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กลับมาจากป่าแล้วนะครับ แล้วก็นี่กลับมาที่กองร้อย กลับมาที่ฐานนะครับ ก็ตาม รพจ. ของเรานะครับ ก็ลาดตระเวนนะ เดินลาดตระเวนรอบฐานนะครับ ป้องกันฝ่ายตรงข้ามที่จะเข้ามาซุ่มยิงระยะไกล ลาดตระเวนดูพื้นที่นะครับ กันลูกยาวจำพวก M79 อะไรต่างๆ นะครับ เพื่อไม่ให้เขามายิงใส่ฐานได้นะครับ นี่เด็กเยอะแยะเลย นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นแพะ พี่น้องรู้จักไหมครับ นี่แพะนะครับ แถวนี้ก็ตัวหนึ่งประมาณ 2-3 พัน โอ้ ตาเบะ นี่พี่น้องดูนี่ นี่เป็นไง น่ารักไหม ชอบไหม ชอบทหารไหม ฮะ ชอบนะ เออ หวัดดี FC หน่อย หวัดดีค่ะ เออ เก่ง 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 เก่งมากเลยเด็กแถวนี้นะครับพี่น้อง คือบางพื้นที่นี่ที่เป็นหมู่บ้านจัดตั้งหรืออะไรอย่างเนี้ย เราดูท่าทีของเด็กก็ได้นะครับ ถ้าเราเข้าหมู่บ้านที่ว่ามันเป็นหมู่บ้านเป้าหมายนี่ เด็กก็จะกลัวนะครับ เด็กจะกลัว เพราะว่าพ่อแม่เขาปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆ ว่า โอ้ ทหารนี่น่ากลัวอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าไอ้พื้นที่ที่ว่าผมมาตั้งกองร้อยอยู่นะครับ ก็ถือว่าเข้าหามวลชนได้ดีนะครับ ชาวบ้านเขาเข้าใจนะครับ แล้วก็เด็กเขาก็ไม่กลัวด้วย นี่นะครับ พี่น้องดู เด็กก็ไม่กลัวนะครับ เราดูอาการของเด็กรู้นะครับว่าไอ้บริเวณนั้นๆ นี่คือชาวบ้านเขาเป็นแบบไหนนะครับ นี่มาอีกแล้ว ชอบทหารไหม ฮะ
ชอบ
เออ ชอบ
หนูอยู่ ป.1
ฮะ
อยู่ ป.1
อยู่ ป.1 อ๋อ เรียนอยู่ ป.1 อ่านหนังสือออกหรือยัง
ขึ้น ป.2
อ๋อ อยากขึ้น ป.2 แล้ว เออ เก่ง เก่ง คนเนี้ย คนนี้เรียน ป.ไหน อนุบาลเหรอ ฮะ เรียนอนุบาลไหน อนุบาล 3 อ๋อ เออ เก่ง เก่ง ดูพี่น้อง <laughs> พี่ไปก่อนนะ โอเค บายบาย FC ก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ้าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โน่ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นเด็กเล่นฟุตบอลกันนะครับ จะเล่นฟุตบอลกันนะครับ นี่ผม แนะวิธีนะครับแนะวิธีสังเกตเด็กนะครับ คือบ้านที่ว่าเป็นหมู่บ้านจัดตั้ง เป็นหมู่บ้านเป้าหมาย เป็นหมู่บ้านจัดตั้งก็คือ หมู่บ้านที่ว่าจำพวกมวลชนของเขาเป็นฝ่ายของเขาเป็นบ้านจัดตั้งเข้มแข็งนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐอำนาจรัฐเข้าไม่ถึง นั่นคือเขาเรียกว่าบ้านจัดตั้งเสร็จแล้ว พอเราเดินเข้าไปท่าทีของเด็กท่าทีของ ชาวบ้านในพื้นที่นะครับพอเขาเห็นชาวบ้านเขาก็จะปิดตูปิดหน้าต่างเข้าบ้านหมดเลยนะครับ และก็ท่าทีของเด็กเขาเมื่อเห็นทหารนี่เขา เด็กจะร้องเด็กจะกลัวนะครับ แล้วก็ มัน คือง่ายๆเขาดูท่าทีของเด็กเขานะครับ นี่คือการสังเกตแบบง่ายๆนะครับ ว่าบ้านไหน มีตัวไม่มีตัวนะครับ ก็ดูท่าทีเด็กนะครับ เหมือนตรงนี้ที่ว่าผมเจอเมื่อกี้นะครับ เจอเด็กเมื่อกี้นี่คือเด็กก็เข้าหาชาวบ้านก็ชอบเขาชอบทหาร เด็กเข้าหาทหาร ชอบทหารนี่แสดงว่าพ่อแม่เขาสอนมา ทหารเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่คอยช่วยเหลือดูแลอะไรต่างๆเขาก็สอนลูกได้ดีนะครับเด็กก็เลยไม่กลัวนะครับ แต่ถ้าหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านจัดตั้งนี่คือเด็กจะกลัวจะสอนลูกว่าอูนทหารมันน่ากลัวอะไรต่างๆนี่บายบายหน่อย นี่เห็นไหมเห็นไหมพี่น้อง นี่ <laughs> พี่ไปก่อนนะ นี่ครับพี่น้องคือการสังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตง่ายๆถ้าเด็กเขา สนิทเขาอยากล้ออยากเล่นกับเรา คือในหมู่บ้านนั้นนี่คือปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย แต่ถ้าหมู่บ้านไหนที่ว่าเด็ก คือหวาดกลัวเด็กในทำนองนั้นนี่คือให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าหมู่บ้านนั้นนี่ เป็นหมู่บ้านจัดตั้ง เป็นหมู่บ้านที่อันตรายนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าเป็นทุกหมู่บ้านนะครับ บางหมู่บ้าน คือเด็กบางคนไม่เคยเห็นทหารไม่เคยเห็น ใส่เครื่องแบบเข้าไปบางคนก็ตกใจเขาก็กลัวนะครับเพราะเขาไม่เคยเห็น แต่คือ บางพื้นที่นี่คือชัดเจนเลยนะครับ แต่ ในพื้นที่นี่ที่ว่าทหารไม่ค่อยเข้านี่ส่วนมากนี่มักจะเป็นแบบนั้นนะครับ มักจะเป็นเหมือนที่ผมพูดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ไอ การสังเกตนี่คือสำคัญนะครับสำคัญมากเลยนะ <coughs> อีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าที่ผมอยากจะพูดให้พี่น้องฟังนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะพูดให้พี่น้องฟัง แต่ว่า ผมพูดออกสื่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าพูดออกสื่อนี่คือกลายเป็นว่าเขารู้เราพอเขารู้เราปุ๊บนี่กลายเป็นเราไม่ปลอดภัยนะครับนี่ รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะครับแต่ถ้ารู้เขาไม่รู้เรานี่ เราไม่รู้เขาแต่เขารู้เรานี่คือเรามีแต่เราเสียเปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่า ผมพูดออกสื่อไม่ได้นะครับอีกเยอะแยะมากมายนะครับการไปบัตรของผมนะก็ส่วนมากนี่ก็ได้มาจากประสบการณ์ทั้งนั้น นะครับได้จากประสบการณ์ทั้งนั้นประสบการณ์ที่ผ่านมานี่ก็ กว่าจะเข้าใจ นะครับก็กว่าจะเข้าใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างกว่าจะเข้าใจ จำพวกวิถีชีวิต ความเป็นอยู่นะครับไอหลักศาสนาอะไร อีกเยอะแยะมากมายนะครับกว่าผมจะเข้าใจกว่าผมจะเข้าถึงนี่ใช้เวลาเหมือนกันนะครับผมมาอยู่นี่เป็นเวลา10 กว่าปีแล้วครับพี่น้อง10 กว่าปีก็เจอ อะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับมาอยู่ปีแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับ จากที่ว่า เรามาอยู่แรกๆเราเกิดความหวาดระแวงเกิดความหวาดกลัวอะไรต่างๆเสร็จแล้วเรากลายเป็นว่าเรามองชาวบ้านเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามหมดเลยนะครับแต่พอเรามาอยู่แล้วที่จริงมันไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่เลย มันคนละอย่างกันเลยนี่ก็คือความเข้าใจนะครับถ้าเราไม่เข้าใจนี่เราจะมองออกไปในภาพลักษณ์แบบนั้นนะครับเหมือนกับพี่น้องมองลงมาใน3จังหวัดตอนนี้นะครับก็ พี่น้องบางคนมองใน3จังหวัดนี่มีโจรเต็มเลยมีโจรหมดเลยนะครับโจรเป็นโจรกันหมดแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับมันแค่บางส่วนเองเป็นแค่คนบางส่วนเหมือนกับที่ผมเคยพูดให้ พี่น้องฟังนะครับ ก็ประสบการณ์ล้วนๆที่ว่าได้มาแต่ผมก็ไม่ได้ว่าจะรู้หมดทุกอย่างจะรู้หมดทุกเรื่องนะครับถึงแม้ว่ามาอยู่เป็น10 กว่าปีแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะรู้หมดทุกเรื่องดีนะครับไม่เก่งนะครับไม่เก่งไม่ได้เก่งนะครับ ไอ การศึกษาการเรียนรู้อะไรต่างๆนี่คือ มันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับแต่ก็คือ พอจะเอา ตัวรอดพอจะพาตัวรอดพอจะ นำทีมพาลูกน้องไม่โดน พาลูกน้องปลอดภัยได้นะครับ ก็เคยไอการออกทำงานต่างๆก็เคยโดนนะครับโดนหลายครั้งมากเลยเยอะแยะมากเลยไม่ว่าจะเป็น การซุ่มยิงการโจมตีการยิงเลดฐานยิงใส่ป้อมหรือว่าการกดระเบิด หรือว่าการแขวนป้ายผ้าพ่นสีสเปรย์บนท้องถนนแขวนป้ายล่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วกดระเบิดนะครับก็ หลายรูปแบบนะครับทุกวันนี้ก็ ถ้าไม่เกิดการสูญเสีย ในระหว่างเวลาที่ผ่านมานะครับตอนนี้เราก็กลายเป็นว่าเรารู้แล้วนะครับว่า ไอ้ยุทธวิธีแต่ละอย่างของเขานี่ แบบไหนแบบไหนบ้างนะครับ ไปป้อมจบอยดีกว่า
หน่อยเทถาม
ก็นะครับก็เหมือนกับที่ผมพูดไปเดี๋ยวว่างๆนะครับมีโอกาสมีเวลาว่างๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่น้องฟัง อีกทีหนึ่งนะครับเรื่องประสบการณ์ต่างๆและก็อีกอย่างหนึ่งที่ พี่น้อง FC ส่งกันมาขอกันมาเยอะมากเหลือเกินนะครับ คืออยากรู้ว่าผมเป็นใครผมมาจากไหนนะครับที่บ้านทำอะไรนะครับก็อยากจะเล่ามากเลยนะครับอยากจะเล่าให้ฟังแต่บางทีนี่คือ มัน ติดงานบ้างอะไรบ้างนะครับก็เหมือนกับตอนเนี้ยถ้าผมมานั่งเล่าอยู่บางทีตอนทำงานมันก็ ยังไงยังไงอยู่นะครับผมก็ต้อง ดูหลายสิ่งหลายอย่างเส้นทางบ้างอะไรบ้างแต่คือการถ่ายนะครับการถ่ายวีดีโอแบบนี้ ผมก็สามารถที่ว่าถ่ายให้พี่น้องดูได้ เป็นบางช่วงเป็นบางตอนนะครับ นะก็ เดี๋ยว ผมสัญญานะครับว่า ไว้โอกาส ข้างหน้าผมจะเล่าให้ฟังเลยเหมือนกับที่พี่น้องขอกันมานะครับก็หลายเรื่องเลยที่ว่าขอกันมาอยากจะให้ผมพูดอยากจะให้ผมเล่าให้ฟัง ยันกระทั่งเรื่อง ออกทำงานเกี่ยวกับ ในพื้นที่ไปเจออะไรบ้างเรื่องหลอนเรื่องลี้ลับอะไรต่างๆนะครับ ก็ เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับเรื่องลี้ลับนี่ก็เจอหลายรอบเหมือนกันนะครับแต่แบบว่าเจอจนชินแล้วนะครับ พูดว่าเจอจนชินแล้วนะครับ มาแรกๆนี่ก็ขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับขนลุก กลัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่พอคิดไปคิดมานี่เหมือนกับที่ผมเคยพูดเฮ้ยถ้าหัวหน้าชุดถ้าผมนี่ผมเป็นหัวหน้าชุดนี่ถ้าผมกลัวแล้วลูกน้องจะไปเหลือเหรอขนาดลูกพี่ยังกลัวเลย กลายเป็นว่าลูกน้องจะเสียขวัญและกำลังใจนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมหักห้ามใจเลยนะ มันจะหลอกก็หลอกไปช่างมัน อันหลอกถ้าเราไม่กลัวถ้าอย่างนี่เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมก็หักห้ามใจเลยหลอกก็หลอกไปผมไม่กลัว นะครับก็ หลาย หลายหลายอย่างนะครับหลายหลายเคสหลายเหตุการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับนะก็เหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังตอนที่ว่าผมไป อยู่ที่สะพานรถไฟอ่ะ ตรงนั้นก็รอบหนึ่งนะครับก็มาเคาะรางรถไฟเคาะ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 ผมก็นั่งดูเฉย ดูว่ามันจะทำอะไรต่อนะครับต่อไปก็เคาะอีก ผมก็นั่งเฉยผมก็นั่งดูว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะทำอะไรต่อ เสร็จแล้วเห็นผมไม่กลัวมันก็ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ขยุมต้นไม้เลยขยุมวุ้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 มขยุมต้นไม้เสร็จแล้วทีนี้ผมก็นั่งดูเฉยผมก็คิดว่าเป็นลิงทีแรกนะครับแต่พอนึกขึ้นมาก็ ชาวบ้านก็เคยบอกว่าตรงนี้นี่ตกรางรถไฟตายหลายคนแล้วแล้วก็เฮี้ยนด้วยนะครับ มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย นะก็นั่นตรงนั้นนี่คือเจอจังๆเลยนะครับและก็อีกที่หนึ่งก็ เดินลาดตระเวนตอนกลางคืนนะครับ ก็เดินเดินมากับทหารนี่แหละกับน้องๆนะครับ ก็เดินตามหลังผมมาก็สามสี่คนอยู่นะครับ ก็เห็นหมดเลยเห็นหมดเลย ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ชาวบ้านก็ว่าเมื่อก่อนนี่มัน เคยมีคนจีนอยู่ด้วยแถวนั้นนะครับ ก็ ยังไงอ่ะผมเดินลาดตระเวนมานะครับลาดตระเวนมาปุ๊บก็ผมก็มาหยุดหน่วยหยุดไม่ใช่ว่าหยุดหน่วยอะไรคือหยุดให้มันหายเหนื่อยครับก็มายืนอยู่แบบเนี้ยมายืนอยู่ตอนกลางคืนนะครับ เพื่อที่ จะเดินลงไปในซอยนะเสร็จแล้วก็มีดวงไฟแดงเลยเหมือน ดวงสักเท่าลูกมะพร้าวได้พี่น้องสักเท่าลูกฟุตบอลประมาณนั้นเท่าลูกฟุตบอล แล้วก็สีแดงเหมือนกับถ่านนะครับ พี่น้องลองนึกภาพถ่านที่ตอนที่มันแดงๆดูนะครับ สีแดงแบบนั้นเลยเหมือนถ่านเลย แล้วก็ลูกกลมๆเหมือนกับลูกฟุตบอลนะครับ เสร็จแล้วก็ ทีนี้พอผมสะกิดให้ลูกน้องดู ผมสะกิดให้ดู บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนี้ดูอะไรดูไฟอะไรอยู่ด้านบน ก็จะเงยดูเสร็จแล้วมันก็แตกเลย มันก็แตกเป็นสะเก็ดเลย แตกเป็นสะเก็ดเหมือนกับสะเก็ดไฟตอนที่ว่าเราเอาไม้ไปตีถ่านแล้วก็สะเก็ดไฟมันก็กระจายออกแบบนั้นเลย มันก็ร่วงลงมา ร่วงลงมา ผมตอนนั้นนี่ผมตกใจขนลุกเลยครับพี่น้อง ผมก็บอกพวกนี้ว่าเอ้ยเอ้ยไปไปไปไม่รู้ไฟอะไร ผมก็กลัวขนลุกมากเลยตอนนั้น นะครับ ก็พาลูกน้องออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ พอตอนเช้าผมก็ถามชาวบ้าน ชาวบ้านก็ว่าตรงนั้นนี่โอ้ยแรงมากเลย เจอกันหลายคนแล้วตรงนั้นนะแรงมากเลย เจอเป็นดวงไฟแบบนั้นเลยบางที่เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าชินหรือตัวอะไรก็ไม่รู้ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ที่ผมเห็นนี่เป็นดวงไฟนะครับ แต่ชาวบ้านก็บอกว่าเฮี้ยนตรงนั้นเฮี้ยน <laughs> เขาเคยเจอกันหลายคนแล้วกลางค่ำกลางคืนเขาไม่ค่อยมีใครผ่านตรงนั้นนะครับ ไอ้ผมนี่ต่างพื้นที่ผมมาอยู่นี่ผมไม่รู้เลยนะครับแล้วอีกที่หนึ่ง <coughs> ผมก็ไปผูกเปล มันจะเป็นเนินจะเป็นเนินเขา จะเป็นเนินเขาเสร็จแล้วก็ มีต้นยางอยู่ด้วยมีเป็นสวนยางนะครับ แต่สวนยางนี่มันจะเป็นเนินนะครับจะเป็นเนินเขาเดินขึ้นนี่สูงใช้ได้อยู่ เสร็จแล้วผมไปผูกเปลนะครับ ผูกเปลตอนกลางคืน ผูกเปลนอนตอนที่เข้าไปผูกเปลนี่ก็ มันรู้สึกยังไงอ่ะมันรู้สึกได้อ่ะมันรู้สึกขนลุกขึ้นมาเฉยๆเลยครับพี่น้อง ขนลุกขึ้นมาเฉยๆเสร็จแล้วก็ พอกลางคืนนอนปุ๊บขยมเปลเลยครับพี่น้องโอ้ยขยมเปลผมเลย ผมคิดว่า ลูกน้องมาใต้เต็นท์ผมนี่คิดว่าจะมาเอาน้ำดื่ม จะมาเอาแรงนี้แล้วก็เดินชนเปลในทำนองนั้น ผมก็เดินทำงานเหนื่อยครับ ก็ลุกขึ้นมางัวเงียงัวเงีย ผมไปเข้าเวรรอบดึกผมก็เข้าเวรเหมือนกันนะครับอยู่ในชปตอนที่ออกทำงานก็จัดเวรยามกันทุกคนนะครับจัดเวรยามกันทุกคนเสร็จแล้วก็ ผมนี่ไปเข้าเวรดึกประมาณตี 1 ตี 2เสร็จแล้วไอ้ที่ผมโดนนี่ประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆนะครับพอผูกเปลอะไรเสร็จก็เวรผลัดแรกเขาเข้าไปนะครับเสร็จแล้วไอ้ส่วนตัวผมนี่พอหยุดหน่วยผูกเปลอะไรเสร็จผมก็ ถอดรองเท้าถอดอะไรเสร็จแล้วก็ขึ้นเปลนอนนะครับขึ้นเปลนอนเหนื่อยเหนื่อยมากก็ตั้งหลังหลับไป นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เสร็จแล้วทีนี้ ไอ้ช่วงเวลาประมาณนั้นแหละที่ผมบอกประมาณเที่ยงคืนอ่ะมันขยมเปลเลยผมก็คิดว่าลูกน้องมันมาเอาน้ำมาหาน้ำกินในทำนองนี้คิดว่าน้ำกินของเขาหมดก็เลยมาหาน้ำกินที่เป้ผมนะครับ ผมก็ลุกขึ้นงัวเงียงัวเงียลุกขึ้นมาดูเอา ไหนใครมาเอาน้ำเมื่อกี้ใต้เต็นท์เรา ใครเดินมาที่เต็นท์เราเมื่อกี้ในทำนองนั้นผมลุกขึ้นมาดูเสร็จแล้ว <coughs> ดูก็ไม่มีใคร ผมก็ถามเวรยามถามว่าเฮ้ยใครเดินมาที่เต็นท์ใครเดินมาใต้เต็นท์จ่าเมื่อกี้ เวรยามก็บอกไม่มีที่ไม่มีใครไป นะครับครับก็บอกว่าไม่มีใครไปนะไม่มีใครมาที่เต็นท์ผม เสร็จแล้ว ทีนี้ พอนอนหลับไปอีกนะครับพอหลับไปอีกเอามาดึงผ้าห่มทีนี้ ดึงผ้าห่ม ผมก็ลุกขึ้นมาเอ๊ะมันอะไรวะใครวะ ลุกขึ้นมาก็ยังตอนนั้นนี่คือยังไม่รู้สึกไม่รู้สึกกลัวไม่รู้สึกอะไรทีคิดว่าเป็นใครวะเป็นอะไรวะตัวอะไรวะในทำนองนั้น พอผมลุกขึ้นมาไม่เจออะไรไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า ผมก็ดึงผ้าห่ม แล้วก็คลุมนอนต่อนอนต่อทีนี้นี่ขยมเลยพอจะหลับนี่ขยมเลยไม่ใช่แล้วแบบนี้นี่ใครวะลุกขึ้นมาดู ผมก็ส่องไฟดู หมดเลยก็ไม่มี ลูกน้องถามว่าเป็นไรอาจารย์ เห็นลุกขึ้นมาปวดฉี่เหรอบอกอ๋อไม่รู้ใครมาขยมเปลดึงผ้าห่มด้วย 2-3 รอบแล้วนี่ลุกขึ้นมา ผมก็พูดไปแบบเปรยๆแบบโกรธด้วยโกรธด้วยแบบง่วงนอนนะผมว่าเดี๋ยวถ้ามาไอ้ขยมเปลมาดึงผ้าห่มอีกนี่เดี๋ยวจะยิงทิ้งเลย ผมพูดขู่ไปแบบนั้นนะ <laughs> เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลยหายไปทั้งคืนเลยนะครับก็ พอตอนเช้านี่ชาวบ้านก็มากรีดยางทีนี้เขาก็บอกว่าพี่ มานอนตรงนี้ไม่เจออะไรบ้างเหรอ แต่ลูกน้องนี่คือเขาไม่รู้ก็บอกไม่ได้เจออะไรเลยครับก็อ๋อดีนะที่ไม่เจออะไรเลยตรงนี้ เขาก็ ไอ้พอมาอีกคนนึงตามหลังกันมา เขาก็ถามอีก เขาถามว่า พี่ไม่เจออะไรบ้างเหรอตรงนี้ ไอ้เราก็คิดว่า เอ๊ะ เจออะไรวะ เอ๊ะ มีโจรมีอะไรไหมในทำนองนั้นเลย แต่พอมาคิดดูอีกทีหนึ่งที่ว่าผมหลับๆ ตื่นๆ แล้วก็มาขย่มเปล มาขย่มผ้าห่มมานะครับ เสร็จแล้วผมว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง แสดงว่าชาวบ้านก็รู้ แต่เราไม่รู้ เราเสือกไปอยู่ในที่ตรงนั้น ที่ที่ว่ามันเป็นเหมือนกับที่สุสานเก่า ที่สุสานเก่าเหมือนกับไอ้สมัยไหนอะ นานแล้วนะครับ เป็นสองสามชั่วอายุคนแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี่ เสร็จแล้วก็กลายเป็นที่รกร้าง เสร็จแล้วเขามาเบิกที่ปลูกป่ายางใหม่นะครับ ไอ้เรานี่ไปอยู่มาอยู่ใหม่ๆ เราก็ไม่รู้เลยนะครับ ก็หลังจากนั้นนี่ตรงนั้นไม่กล้าไปเลยนะครับ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลย อีกหลายที่นะครับ ที่ว่าผมไปเจอ ผมไปโดนมานี่ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มันเริ่มยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่ออีกนะครับ ว่าทำคลิปยาวนี่ดูไม่จบในทำนองนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไว้ต่อให้จบคลิปต่อไปนะครับ ไว้ต่อให้จบคลิปต่อไป เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ ก็ขอฝากติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กันมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ